ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยารายงานสภาพอากาศในช่วงนี้พื้นที่ตอนบนของประเทศยังคงหนาวเย็นและวันพรุ่งนี้อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีอากาศหนาวเย็นโดยทั่วไปและอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสในวันพรุ่งนี้ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนอยู่ในเกณฑ์เป็นแห่งๆส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 20-21 องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ระหว่าง 28-30 องศาเซลเซียส